คนโสดผู้ใส่ขอเสียงเลยแล้ว
ขอเสียงท่านพยานหัวด้วยจ้า ถ้าผัวเธอเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยๆก็ต้องเกรงใจแต่งานหลายปีบ่มีอะไรคนที่มาจากใจสามีเรื่อยมามาถึงวันนี้ขอมีหน่อยความเครียดบ่อยๆไปบ้างเถิดนะมาเป็นงานให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใจเหงาแค่ทุกข์ลุกขึ้นมาปวดผู้นั้นความอ้วนขอให้รวยมาเป็นงานมีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคน ผู้สาวของเธอ ขอเสียงแล้ว ผู้สาวของเธอขอเสียงด้วยแล้วว่าได้แลกเหลวกับเลวอย่างนั้นแต่เป็นนา ให้มันสุขใจก็ขออภัยเด้อท่านแม่ยาอย่าอย่าอย่าที่ทาลูกให้พอมีสุขใจกับวันเดินทางจะมาถูกหัวตลอดเวลาเย่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเป็นงานในลายเหมือนตายแน่มันมีชาแค่ก็คือสุขใจยกก่อนจะเป็นจังไว้ออกอากาศสุขหัวเบอร์นะคะมา มา ใครไม่มีผัว ขอเสียงหน่อย ใครอยากเสียตัวขอเสียงหน่อย แต่แต่นาให้มันสุขใจก็ขออภัยเยอะทำแม่ยาอย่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 า ให้พอมีสุขใจ วันเถิดนะจะมาคู่ตลอดเวลาอย่าแค่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายในงานในงานเมื่อยตายแน่ที่ขาแน่ก็พี่สุขใจยกคอยจับเป็นจับคอยออกมา สู่พวกเธอกันมาเด้อมา มวนชมชมพวกเธอกันมาเด้อมา
ลืมหูเสีย ลืมหูเสียใครมาลืมใส่กางเกงในอยู่ ลืมใส่ในตัวอะไร
โจมาแม่คุณมาจะรักผมไอ้โจมาแม่คุณมาจะรักผมว่าหัวตาชอบกับแม่น้องจะมาผมจะว่ายังนอนนอนน้ำพุทธจะว่ายังนอนนอนน้ำพุทธมาไม่ให้เสียจะเป็นหายโอ้ โอ้
แล้วมาสนให้
แล้วอะไรไปเนี่ย กางเกงอีวาจะมาแต่ใจน้อง กางเกงอีวาจะมาแต่ใจน้องคุณใจแดงจะบอกคุณนะตั้ง โอเค
เจ้าอย่ามาสกัดดาวลุ่งไง
หัวเราะบอกว่าคุณลูกหล่อ
ป๋า
หัวที่หัวที่ โอ้
เจ้าใหญ่เนี่ยเจ้าเงียบหน้าปะนั้น เมียสาววัดก็
โอ้โอ้โอ้แล้วหัวที่แล้วหัวที่โอ้ แล้วหัวที่แล้วหัวที่แล้วหัวที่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  โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวที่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  โอ้
เ
โอ้ ลืมหัวสิลืมหัวสิโอ้ ลืมหัวสิลืมหัวสิลืมหัวสิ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  โอ้ ลืมลืมลืมหัวสิลืมลืมลืมหัวสิลืมลืมลืมหัวสิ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  โอ้ แม่ห้างอยู่ไหนจ้า
แม่ห้างหรือว่าลอยหัว
ฉันเดอ ที่โอเนี่ย แค่ไปแล้วหาเอาแล้ว อ๋อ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  เอา คอยเปิดโอกาสในแดนเซอร์คอยออกมาเดาให้ได้เงินจะบาทกันนะมากรุงเทพได้เงินจะบาทไปลูกมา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 ไปเดาออกมาเร็ว
เดี๋ยว เดี๋ยวว่าถามแน่เมื่อกรุงเทพพากันหมันบอก
ไปไปไป
มันบ่หมันกูบอกว่าเรียกพากันคืนไหล เฮ็ดโตเป็นธรรมชาติไปลูก
ให้เต้นสาวๆคือละ
เออ
แม่ออกไปออกไปเยี่ยมอัตราเลย
ที่ไหนออกสาวละมั้งหมันผู้ใดคืนไหลแล้วมันบ่ได้เรื่องหูจักว่า
ส่วนมากแล้วหลังๆนี่ไม่แพ้เลย แต่ว่าขนาดนี้ที่ของงานมาแล้ว
หมด เอาเปิดโอกาสให้ แต่ว่าต้องคืนเลยลูก
โอ้ไป
เห็นบอกเขาจะว่าเป็นเข้าเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณสิมีผู้ใจดีมันมาแจก
เอาออกมาอย่าไปซ่อนกันออกมาออกมา
พวกนี้ไปซ่อนกันอย่างอายคือหลายดอก บ่มีอย่างดอกพี่น้อง แดนเซอร์แดนเซอร์ไส้แท้ใจกระลอยอย่างอายผู้เบานักร้องสยามผู้ไทย
แม่นบอกว่าเพิ่นก็สิว่าพากันไปโซ่ดอก
ใครตบมือขอให้ได้ผัวใหม่นะคะ
เป็นอย่างแอนอรดีคือมักสนับสนุนให้คนอยากหาผัวใหม่เลย
ไปเพราะได้มากสนับสนุนไปหัวพี่น้องมักย่อง เอาอีกเอาอีก
มื่อเจ้าหาผัวใหม่เจ้าผัวเก่าไว้ได้บ้าง
นี่มองไว้เยอะนะพี่น้อง
ขอน้ำกันแล้วว่า
โอ้นับถอยหลังอีกประมาณหาคิวงานการแสดงในปิดฤดูกาลกันแล้ว
ค่ะ
นะครับแสงสีเสียงเข้าอาจสีสุดโทรมตามการใช้งานปีนี้สองร้อย ห้าสิบสองคิวงานการแสดงที่รับใส่พี่น้องนะครับเดินสายพาลูกน้องบางคนก็เฮียแน่นะครับแต่ว่าส่วนมากเกินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังอยู่ครบทีมคือเก่านะครับแล้วกลับไปปิดฤดูกาลเปิดรับสมัครสำหรับใครที่เป็นพระเอกนางเอกหรือเป็นนักร้องนักแสดงเป็นสาวหางเครื่องใจเกินร้อยปีสิมานี่รับแบบบ่อันบ่จำกัดเพศบ่จำกัดไม่ใส่ที่ผู้สนใจอยากเป็นหางสาวหางเครื่องใจเกินร้อยบ่
ค่ะ
เอาตั้งแต่รุ่นนี่ล่ะมันจึงใส่สุดเต็มงาน
ผมมีสุดใจแล้ว
ไปปีฤดูกาลแล้วก็สอบข้อมูลแน่นใหม่พี่น้องสามารถติดตามและก็อัปเดตความเคลื่อนไหวทั้งเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับส่วนคิวงานของคุณแอนอรดีก็ยังยาวทุกๆเดือนนะครับผมมีปิดวงก็บอกปิดวงแน่
ทำที่คอยไล่มานี่ประมาณเกือบเจ็ดร้อยกว่างานแล้วพี่สามปี
หลังจากโควิด
อ่าพี่กิฟ
เออ แต่ปกติใจเกินร้อยเขานี่สิมีปิดเพิ่มเนาะสามเดือน
แม่นค่ะ
แต่ว่าของคุณแอนอรดีก็ยังสิมีคิวยาวใครคนใดพี่น้องก็ให้กำลังใจเพราะว่าสิเป็นเดือนนี้เดือนใดเดือนต่อๆไปก็ต้องมาเบิ่งมาแย่งกันคือเขาครับเดี๋ยวพอกันกับพี่น้องในช่วงชุดเพชรออกมาเตย
ค่ะ ค่ะ
พาพี่น้องก่อนอีกรอบหนึงช่วงนี้ยังมีศิลปินหลายๆคนจอคิวออกมาฝากเรือฝากโตสลับสับเปลี่ยนกันรับใส่พี่น้องครับขอฝากที่หมอลำหน่อยลูกไส้ลูกสาวนาหมอลำใจเกินร้อย